สถานการณ์ฝุ่นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนทุกช่วงวัยครับขณะที่แพทย์นะครับออกมาเตือนให้งดกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงฝุ่นพิษครับ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงกนิการุ่งโรจน์วัฒนศิริหัวหน้าภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยว่าสถานการณ์ฝุ่นควันในประเทศไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆส่งผลกระทบต่อร่างกายของประชาชนได้ทุกระบบทั้งหัวใจและหลอดเลือดสมองระบบทางเดินหายใจระบบผิวหนังและตา
ขณะที่ช่วงนี้หากเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาด้วยโรคระบบทางเดินหายใจที่เกิดจากฝุ่นควันเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาและพบได้ในทุกช่วงวัยพร้อมฝากเตือนประชาชนในช่วงนี้งดกิจกรรมกลางแจ้งหากจำเป็นต้องออกข้างนอกจริงๆให้สวมหน้ากากอนามัยชนิดที่สามารถกันฝุ่น PM 2.5 ได้และสำหรับประชาชนในกลุ่มเปราะบางต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษในช่วงนี้
จะพบว่าในช่วงของเดือนกุมภาถึงเมษาค่ะ คนไข้ที่มีเลือดกำเดาไหลอะค่ะคือก็จะเป็นช่วงที่ PM 2.5 ขึ้นนะคะ จะมีจำนวนสูงขึ้นเป็น 2 เท่าจากเดือนก่อนเดือนอื่นๆนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยในกลุ่มไหนคะแบบเด็กกลุ่มเสี่ยง
อ๋อมีทุกอายุเลยค่ะ ก็คืออาจจะเคยได้ยินว่าเลือดกำเดาไหลส่วนใหญ่จะเป็นในเด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุเลยเนาะ แต่ว่าเท่าที่เราเก็บสถิติมาอันนี้พบได้ทุกช่วงอายุค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับพบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตเพียง2จุดนะครับในพื้นที่อำเภอฮอดครับซึ่งเป็นพื้นที่การเกษตรและพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ